กลับมาเที่ยวแบบทั่วทินทั่วถิ่นกันต่อ เช้าวันนี้อากาศที่บ้านบางชันดีมากๆ อาสนันเลยชวนนบกับแฟรี่เดินเที่ยวในหมู่บ้านค่ะ อยากจะรู้แล้วว่าคนที่นี่เขาเริ่มต้นวิถีในยามเช้ากันยังไง
เอ๊ะหมู่บ้านตรงนี้คนก็อยู่เยอะนะคะ มีกี่หลังคาเรือนเหรอคะที่อยู่ตรงนี้
มีร้อยสี่สิบเอ็ดหลังคาเรือน
โอ้
การมัดปูดูจะเป็นเรื่องยากสำหรับเราๆนะคะ แต่เป็นเรื่องง่ายมากสำหรับชาวบ้านที่นี่ก็อาชีพของเขานี่คะ คุณผู้ชมรู้ไหมคะ ว่าปูนี่ไม่ได้มีเหมือนกันทั้งหมดนะคะ เขามีชนิดและก็รูปร่างที่ต่างกันไป มีวิธีสังเกตค่ะ
อ่าเรามาดูชนิดของปูกันบ้างดีกว่านะครับว่าปูเนี่ยเวลาเขามาเลือกแต่ละรูปแบบเนี่ยครับเขาจะมีชนิดของปูด้วยนะ ตัวใหญ่ๆอย่างนี้
โอ้ อันนี้ตัวใหญ่มาก
อันนี้คุมซอยอยู่นะ
จริงๆนะปูตัวนี้นะฮะชื่อปูเขาเรียกทางพื้นบ้านที่นี่เขาเรียกว่าปูแซน
ปูแซน
ปูแซน
ตัวนี้กล้ามใหญ่ แต่ปูเนี่ยชนิดนี้กินอร่อยมากแต่ราคาถูกกว่าชนิดอื่นถ้าพื้นท้องสีอย่างนี้แน่นทุกตัว
แน่นทุกตัว
พื้นท้องสีแบบนี้นี่คือสี
สีเข้มๆสีออกสีน้ำตาลน้ำตาลอย่างนี้แน่นแน่
อ๋อ
แล้วการกดปูแน่นไม่แน่นต้องกดตรงนี้ด้วยแล้วกดแล้วไม่ลงเนี่ยถือว่า
อ๋อ
โอ้โห
โอ
แน่น
สุดๆเลย
อ่าส้ดๆอันนี้ตัวผู้ตัวผู้ดูกระดองมัน
ตัวผู้ตัวเมียดูยังไงครับ
นะ
อืม
กระดองตัวผู้จะเป็นลักษณะนี้
อ๋อเป็น
ค่ะ
อ่า
สามเหลี่ยมอย่างนี้
เหลี่ยมๆก็
อ่าตัวเมียเขาจะโค้ง
อันนี้เขาเรียกกระปิ้ง
กระปิง
กระปิ้ง
เออ
<laughs>
อันนี้ตัวผู้ออกจะแหลมๆ
อ่า
แล้วยังมีกระเทยอีกนะ
มีกระเทยด้วย
เอาได้นะ
เอา
อันนี้เขาเรียกปูกระเทยดูกระดองปูกระเทย
มาดูปูกระเทยค่ะ
อ๋อนี่นี่
ปูตัวนี้ถ้าธรรมดาปกติที่นี่เขาเรียกปูมันมันมากอร่อยมากและราคาจะแพงกว่าเขาในราคาปกติของปูชนิดนี้นะระยะนี้เขาเรียกปูกระเทยถ้าลอกคราบอีกครั้งหนึ่งนี่นะ
อ๋อ อืม เขาจะเปลี่ยน เขาจะเปลี่ยนเพศเลยไหม
ก็จะเป็นเปลี่ยนเป็นอย่างนี้เปลี่ยนเพศเป็นผู้หญิงเลย
อ๋อ
ทีนี้เริ่มเริ่มมีไข่แล้ว
เอ๊ะเราจุดสังเกตสังเกตยังไงคะว่าปูกำลังจะลอกคราบแล้วอะค่ะ
ในในง่ายๆเลยนะครับผมจะบอกกับน้องๆเลยว่าอ่าเนี่ยเนี่ยเนี่ยสังเกตเห็นไหมเนี่ย
อ๋อ
อู้
แล้วเรา
ตรงนี้
เราจะสังเกตอีกหนึ่งปูตัวนี้ยังยังยังแข็งแรงมากแต่เขาไม่มีปัญญาที่จะอ้ากล้ามหรืออะไรเพราะเขาจะนิ่มไง
อ๋อเขาอ่อนแอมาก
โอ้ขนาดจับอย่างนี้ยังไม่มาหนีบเลย
เออเนี่ยไม่มีจริงๆแล้วปูตัวนี้เนี่ยเนี่ยยังเป็นยังสดเนี่ยเขาแช่น้ำไว้นะจริงๆแล้วให้ปล่อยกล้ามมาก็คีบเราไม่ได้เพราะเนื่องจากเอ่อในในเนื้อเขาเนี่ยช่วงกล้ามช่วงเปลือกช่วงอะไรเนี่ยจะไม่มีเซลล์อะไรที่จะทำงานได้แล้ว
เออ ครับ เพราะว่า อ๋อ
เพราะชนิดนี้เขาจะถอดออกไป
อ
เขาจะถอืดออกไปหมดแล้วเหลือออกมาใหม่เป็นปูนิ่ม
ม
ดีจังเลยนะคะ ได้ความรู้เรื่องปูและการดูลักษณะปู จำได้ไหมคะ ว่าต้องสังเกตยังไง คราวต่อไปจะเลือกซื้อปูก็ไม่มีพลาดแล้วล่ะค่ะ
เมื่อกี้ดูปูมาแล้วคราวนี้เรามาดูกั้งกันบ้างดีกว่ากั้งกับกุ้งครับ
เอา
การจับกั้งเนี่ยกั้งต้องจับอย่างนี้นะครับ
จับที่หางหรือหัวครับ
จับที่หาง
หาง
เฮ้ย
แล้วที่ว่าอันตรายมากก็คือตรงนี้มันเหมือนตั๊กแตนนะฮะ
อ๋อ
ตรงนี้มันจะแหลมมากเนี่ยแล้วมันจะยิงพวกเข้าเราเนี่ยจะปวดทันทีเลยนี่
เฮ้ย เฮ้
นี่
นี่
นี่นี่นี่ฮะ
ย
เนี่ยตั๊กแตนยองโยหรือกั้งยองโยนะครับ
โอ้
คมมากอันตรายมาก
ครับ
เออ
แต่อร่อยมากค่ะ <laughs> ของดีที่เนื้อ
อร่อยมากของดีอยู่ที่เนื้อมัน แล้วหา
อ่า
อ่า
ยากมาก
หายากมากด้วย
อืม
ต่อไปเรามาดูกุ้งกันต่อดีกว่านะครับอ่า
ใช่ใช่
อ่าอันนี้กุ้งกุลาดำแต่เห็นอีกตัวหนึ่งอยู่ในนี้เหมือนกันนี่สีคนละสีนี่พันธุ์เดียวกันไหมคะ
ใช่ อัน พันธุ์เดียวกันฮะแต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่คนละสีหรอกมันสีเดียวกันที่มันแตกต่างกันเนี่ยผมคิดว่าต้องเป็นสายพันธุ์นิดหน่อยแต่จริงๆแล้วไม่ใช่มากมายเลย
เออ อืม
นิดหน่อยนิดหน่อย
มันเป็นสายพันธุ์ชื่อสายพันธุ์นิดน้อยแหละฮะ
นิดหน่อย เพราะว่ากุ้งกุลาดำเดี๋ยวผม <laughs> ผมจะบอกนะฮะถ้าอยู่ในแม่น้ำอ่าวไทยจะสีเหลืองป้องสวยมาก
อ๋อ
อ๋อ
แต่ชนิดเดียวกันหมดไม่ใช่ไปแตกต่างเพราะเขาเรียกกุ้งกุลาดำ
อื
โอ
นะฮะก็แล้วไม่มี
ม
้
อะไรที่จะมองว่านอกจากสีเท่านั้น
อ
ครับผม
นะครับเนื้อเหมือนกันอร่อยเหมือนกัน
ืม
อืม
อร่อยเหมือนกันโอเค
อืม
อ่ากุ้งชนิดนี้เขาเรียกว่ากุ้ง
กุ้งขาว
กุ้งขาวนะฮะ
กุ้งขาว
หรือแชบ๊วยฮะเขาเรียกทั่วไปแต่
หรือแชบ๊วย
แซ่บด้วย
บ้านผมเรียกกุ้งขาว
เอ๊ะนี่เอาไปทำเป็นอาหารได้หลายอย่างมากเลยไปทำอะไรได้บ้างคะ
ไหล เยอะมากและอร่อยมากเพราะเป็นกุ้งธรรมชาติ
อ่า
หนึ่งเอาไปต้มยำก็อร่อยเอาไปอบเกลือก็ใช้ได้
ต้มยำก็อร่อย อืม
เอาไปผัดเผ็ดเอา
อบวุ้นเส้น
เออ
ไปแกงเขียวหวานเพราะกุ้งมันสดมากเพราะกุ้ง
อืม
อ๋อ
สดไม่สดเนี่ย
ดูยังไงครับ
ดูดู
ดู
กุ้งขาวๆอย่างนี้แบบว่า
ที่หัวกุ้งดูที่หัวกุ้ง
อ๋
หัวดูตรงไหนฮะ
ถ้าสมองกุ้งนี่ออกสีชมพูเมื่อไหร่ไปแอลว่าเสร็จแน่
อ
อ๋
เริ่มเน่าแล้วอ่
อ
อ้าว
าเริ่มเน่าแต่สมองกุ้งสดก็คือไม่มีสีสันมาเปลี่ยนแปลงจากเลย
อืม
บ้านบางชันมีพื้นที่ส่วนใหญ่อยู่ติดริมน้ำ ไม่มีบริเวณพื้นดิน ชาวบ้านจึงปลูกสร้างบ้านลงไปในแม่น้ำ และสังเกตดูค่ะ ใช้พื้นที่ได้ครบเลย และที่นี่ยังมีอะไรให้เราได้ไปเที่ยวชมอีกหลายอย่าง แถวป่าโกงกางแบบนี้ มีของให้เราไปหาได้อีกแล้วค่ะ คุณผู้ชม ไม่ว่าจะเป็นหอยหีบหรือว่าหอยจุ๊บแจง ก็มีให้เราหาได้ในพื้นที่ค่ะ เห็นหรือยังคะ ป่าสมบูรณ์สัตว์น้ำก็สมบูรณ์ค่ะ
หอยขนอน
คราวนี้ไปลองทำอาหารเมนูอร่อยกันบ้างดีกว่า
มาถึงช่วงของความอร่อยอร่อยกันดีกว่าครับเมนูของบ้านบางชันวันนี้จะเป็นอะไรนับอยู่กับพี่วิไลแล้วนะครับสวัสดีครับพี่วิไลครับ
จ้าสวัสดีจ้า
วันนี้เมนูที่เราจะทำทานกันมีสองเมนูด้วยกันครับเมนูแรกคืออะไรครับ
ผัดเผ็ดกุ้ง
อืมแล้วก็มี
ยอดเป้
ยอดเป้งอ่าชื่อเต็มๆคือยอดเป้งผัดเผ็ดกุ้งนั่นเอง
ยอดเป้
ถามถึงยอดเป้งก่อนดีกว่าครับ ไม่เคยได้ยินเลยต้นมันเป็นยังไงอะครับ
ต้นมันก็เหมือนต้นหมากก็มันมีกระหนามด้วยมันก็หายากนะ
ยอดเป้งผัดเผ็ดกุ้งเป็นเมนูอร่อยที่ไม่ควรพลาดค่ะ วิธีการทำนำยอดเป้งมาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆ
ปั๊บโอ้
นำเครื่องแกงลงไปผัด พอเริ่มหอมใส่เนื้อกุ้งลงไปเลยค่ะ พอกุ้งเริ่มได้ที่ก็ใส่ยอดเป้งตามลงไป
ครับใส่ลงไปเลยครับ
คลุกเคล้าให้เข้ากัน เติมน้ำตาลน้ำปลานิดหน่อย ผัดอีกแป๊บเดียว ยกลงชิมได้แล้วค่ะ
ยกขึ้นใส่จานเลยครับ อืมหอมเครื่อง
อร่อยไหม
หอมเครื่องแกงขึ้นจมูกอะครับ
ส่วนอีกหนึ่งเมนูที่น่าอร่อยไม่แพ้กัน เมนูนี้แปลกค่ะ มีลูกลำแพนมาเป็นส่วนประกอบด้วย วิธีการทำก็ให้แล่เนื้อปลาแล้วก็นำมาหั่นเป็นชิ้นบางๆ จากนั้นเอาไปแช่ในน้ำส้มสายชูเพื่อให้เนื้อปลาสุก แล้วก็ใส่น้ำปลาลงไป คนให้เข้ากันพักเอาไว้ค่ะ หันมาทำน้ำจิ้มกันบ้างนะคะ ดูดีๆมีพริกมีกระเทียมเหมือนที่อื่น แต่เคล็ดลับอยู่ที่เจ้าถั่วตัดนี่แหละค่ะ
อ๋อทำไมเราไม่ใช้ถั่วทั่วไปล่ะครับทำไมต้องใช้ถั่วตัดล่ะครับ
มันไม่อร่อย
ใส่ลงไปแล้วก็ตำตำตำออกมารสชาติกลมกล่อมอร่อยมากๆเลยค่ะ
อ๋อไม่อร่อย
สุดท้ายท้ายสุดเอาเนื้อปลามาวางไว้ในจาน ใส่ลูกลำแพนที่หั่นแล้วลงไป คลุกให้เข้ากันอีกที โรยหน้าด้วยผักชี เท่านี้ก็เสร็จ เอาไปกินพร้อมน้ำจิ้มรสเด็ด อร่อยลืมโลก ไม่ได้พูดเกินจริงนะคะ ถามนบเขาได้ค่ะ งานนี้ไม่รู้น้องแฟรี่เขาไปแอบอยู่ที่ไหน อดชิมเลยค่ะ
เอาละครับมีเมนูเพิ่มเยอะแยะมากมายเลยครับพี่วิไล
ก๋วยเตี๋ยวผัดป
ก๋วยเตี๋ยวผัดูปูอันนี้ฮะแล้วก็มี
ปลาหมึก
ต้มหวานปลาหมึกต้มหวาน
ต้มหวาน
อย่าบอกน้องแฟรี่ว่า หมึกเนี่ยแน่นมาก
ดีใจใช่ไหม
สุดๆครับน้องแฟร์
อะไรก็สมใจ
หลับให้สบายนะ
ไปเที่ยวกันไหมให้ทั่วถิ่นแดนไทย เวลาเธอท้ออะไรไม่สมใจ มามาเราไปเที่ยวกัน ไปนะ มานะ มานะไป
ถ้าเกิดว่ามีคนมาเที่ยวที่นี่เยอะขึ้น จะมีวิธีการรองรับคนที่มาเที่ยวยังไงครับพัฒนาไปในรูปแบบไหนบ้าง
ก็ทำของอร่อยอร่อยให้เขาทานกันเลย
อืมแบบที่น้องได้ทานใช่ไหมครับอืมแล้วทานแล้วจะติดใจฝีมือของพี่วิไลทุกคนเลยนะ
อ่า จ้ะ น่ะ จ้ะ
อืม
กินกันไปคุยกันไปสนุกดีนะคะ อร่อยแบบนี้คิดอยากจะมาบ้านบางชันกันหรือยัง
เที่ยวไทยคลึกครื้นเศรษฐกิจไทยคึกคัก เติมเต็มความรักให้หัวใจ ไปนะ มานะ มานะ